สวัสดีจ้ายาอุษาคนเก่าคนเดิมมาอีกแล้วพี่น้อง สิย้อน ย้อนคำเนาะย้อนย้อนอันนั้น แต่เพิ่นให้มานี่เนาะ เลขส่วนนี้เนาะ มันจะมีหนึ่ง มีศูนย์มีห้า หนึ่งห้า สี่สามเนาะห้าตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ สิเล่าสู่ฟังเด้อ สิเว้าสู่ฟัง เนี่ยเพิ่นให้มา รอบแรกมันจะออก ห้าสามศูนย์ที่เพิ่นให้รอบใหม่เด้ ห้าสามศูนย์ เลขใหญ่เด้อเลขใหญ่เว้าเว้าลึกเว้าเว้าเรื่องเลขใหญ่ เพิ่นให้ห้าสามศูนย์ ออกห้าสามศูนย์เนาะมอนเพิ่นให้ห้าสามออกห้าสามศูนย์เลขห้าตัวนี้ย่าให้ แล้วก็ สี่ห้าสาม เลขห้าตัวเด้ สี่ห้าสามเนาะ มือเพิ่นให้นั่นมือมันออกนั่นออกมือแรกนั่นมันออกเลขหวยลาวเนี่ยออกหวยลาวเนี่ย หนึ่งสามห้าเนี่ย หวยละได้เรื่องหวยลาวหวยไทยเด้อเจ้าเด้อซื้อเรื่องหวยลาวหวยไทย หนึ่งสามห้า บัดนี้ แล้วก็มือรอบรอบต่อมามาออกสามหนึ่งหกหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่งหกเนาะมันมาออกเลขเลขล่างสามหนึ่งเจ้า มาออกเลขล่างสามหนึ่ง สามหนึ่งเนาะ มานี่ วางมือวันศุกร์มาออก เจ็ดหนึ่งห้าบ่ มันมาออกหนึ่งห้าเลขในจำนวนห้าตัวนี่แหละมันมาออกหนึ่งห้า นี่ มันมาออกหนึ่งห้าเนาะ มันมาออก มันออกงนอยู่นี่แม่ทุกเจ้าออกยังบ่เบิดเด้นี่ ที่ว่าให้นี่ก็คือมันออกยังบ่เบิดให้ทุกเจ้าเป็นหมุนเอาเด้อ หมุนเอา ย่าก็สิหมุนนั่นนี่ล่ะ นี่ หนึ่งศูนย์ห้า สี่สาม เมื่อกี้มันออกห้าสี่สาม กี้มันออกห้าสี่สามพี่น้องฮู้บ่พี่น้องมักตัวใดในจำนวนห้าตัวนี่ให้หมุนเอาเด้อแต่ว่าย่าบ่ได้จับคู่ให้เด้ แต่ย่าก็บ่ได้นี่ มักตัวใดในนี่เฮารู้ว่าเฮามักตัวใด อยู่ในจำนวนห้าตัวนี่เฮาจับคู่ใส่ในจำนวนห้าตัวนี้ มันอาจจะเป็น เลขสามตัวได้ ล่างบนได้ล่างบนได้สามตัวสองตัวได้ เด้อจ้ะเด้อ แต่ส่วนมาก ส่วนมากจะเป็นเลขบนหลายกว่าบ่ได้เป็นบ่บ่ส่วนมากสิบ่เป็นเลขล่าง ส่วนมากสิมาเลขบนหลายกว่าจ้ะ นั่นล่ะ ก็เบิ่งเอาเด้อ ดวงไผดวงมันเบิ่งเอา ระลึกถึงเพิ่นพร้อม ย่าอุษา ย่าอุษาอนันตวดี องค์ที่อยู่นำนี่แล้วก็ปู่อนันตะ นาคราช ปู่เพิ่นอยู่ปู่ปู่ปู่เราอยู่นำเนาะ ระลึกถึง เวลาเราได้แล้วเราก็ไปทำบุญ ทำบุญเราก็ระลึกถึงเพิ่นว่าย่าเอ้ยลูกถูกอันนั้นนี่เด้อ ลูกเอ่ยชื่อเพิ่นพร้อม ส่วนนี้ส่วนนี้ลูกขอเป็น ให้ย่า ยกให้ย่าเป็นบารมีของย่าเป็นบารมีของปู่ นั่นน่ะ อันลูกหลานขอต่อทรัพย์แลกเอาเด้อจ้าเด้อ ขอทรัพย์ปู่ย่า แลกนำเพิ่นเอา ปู่พญานาคย่าพญานาคเราบ่แม่นว่าเราขอซื่อเดะ บ่แม่นว่าเราไปแบมือขอแหน่ขอแหน่มันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเราอั่นขอเพิ่นเราต้องมีแนวแลกเปลี่ยนมีแนวแลกกับเพิ่นนั่นล่ะ นั่นล่ะขอกินโดนโดน กินไปเรื่อยๆหั้นล่ะบ่ว่ากินโดนโดนกินไปเรื่อยๆขอปู่ขอย่ากินไปเรื่อยๆ สิ่งที่เรามองบ่เห็นเราอย่าไปอั่นข้ามเพิ่นเด้ออย่าไปข้ามไปไกล ให้เราระลึกถึงเพิ่น ขอให้เราเป็นคนดีขอให้เราเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เรากินบ่เบิด ปู่ย่าเราทรัพย์หลายพญานาคทรัพย์หลาย กินจั่งใดก็บ่เบิดแล้วแต่ได้น้อยได้หลายก็แล้วแต่ของทานเราแล้วแต่บุญเรา บุญเราบารมีเรา เพิ่นหลายเราก็อย่าว่าปะเพิ่นได้หลายเราก็อย่าเว้าว่าโอ้เพิ่นคือได้หลายแท้จั่งซั้นมันก็เป็นของทานเพิ่น ของเพิ่นฝากไว้แต่กี้แต่ก่อน เป็นเป็นบุญบารมีเพิ่น คันเราได้น้อย คันเราได้น้อยก็คือถือว่าของทานเราเราได้หลายก็ถือว่าของทานเรา บุญบารมีเราสะเราสะสมไว้เนาะ ขอปู่ขอย่านี่ล่ะกินไปเรื่อยๆขอให้เราซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์เป็นทานเนาะพี่น้อง นั่นล่ะ ซื่อสัตย์เป็นแรงบุญแรงทานเราเราก็สิได้เรื่อยๆคันผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันกับย่าอุษาเนาะ ย่าอุษาที่เว้าอยู่นี่ก็ย่าอุษาเด้จ้ะจะยายอุษานี่ ยายอุษาก็ชื่ออุษาคือกันเออชื่ออุษาก็ไปตรงกับย่าอุษาอนันตบดีตรงกับแม่ย่า เป็นร่างเพิ่นไปตรงกับเพิ่นเนาะ เป็นร่างเทียมปู่ย่าเรานี่ล่ะ แล้วคันเราได้เราก็เออปู่ย่าเอ้ย ลูกหลานชื่อนี้ชื่อนี้เด้อลูกหลานได้ถูกอันหวยได้ถูกได้ทรัพย์นำย่าได้บ่หลายเราก็บอกว่าบ่ได้บ่หลายลูกหลานที่มาลูกหลานขอเฮ็ดบุญ อันส่วนหนึ่งลูกหลานก็ยกให้เป็นบารมีของแม่ย่า เราก็บอกเพิ่น เราก็ขอต่อเพิ่นไปเรื่อยๆแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อเฮ็ดคลิปใหม่ อยากมีหมู่เว้าหมู่คุยเฮ็ดคลิปลางเทื่อก็นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวเด้อผู้เจ้านั่งเว้าอยู่ผู้เดียวแต่กี้บ่ได้เฮ็ดแต่กี้บ่ได้เฮ็ดอั่น YouTube ก็นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวเดะนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวนอนเว้าอยู่ผู้เดียวอืมลางเทื่อก็มีอั่นคือมีคนมานอนอยู่ข้างข้างนี่เว้าใส่หูอยู่นั่นล่ะอืมเพิ่นไปไสเพิ่นก็ไปนำเราเราหนีเพิ่นบ่ได้เราก็ต้องทำบุญนี่ล่ะเราก็ทำความดีเพิ่นบ่อยากให้เรามีคู่ครองเราก็บ่มีขอแต่ว่าปู่ย่าเพิ่นดูแลเราเนาะเพิ่นเลี้ยงเราทรัพย์สินคารเราก็ขอกินนำเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นบ่ให้มีคู่ครองเราก็บ่มีก็บ่ได้อยากมีดอกอายุก็หลายแล้วอยู่กับลูกกับหลานนี่ล่ะมีความสุขแล้วมีโอกาสก็ไปหาทำบุญพาย่าเข้าวัดไปฟังเสียงสวดมนต์ลางเทื่อก็เปิดนอนหลับก็เปิดเปิดอั่นสวดมนต์ให้เพิ่นลางเทื่อก็ได้คันเรานอนหลับก็ได้ลางเทื่อก็ได้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อกดไลค์กดแชร์ให้ช่องย่าอุษาเพชรนาคีนำแหน่เด้อเป็นช่องใหม่ยังบ่มีคนเบิ่งคนติดตามก็จั่งใดก็เป็นแรงเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อขอให้มีความสุขความเจริญเด้อแต่ละคนมีโชคมีลาภกินอย่าบกจกอย่าลดขอให้เต็มอยู่ตลอดเวลาทรัพย์สินเงินทองสวัสดีจ้า